ไอ้เชิญไม่ยอมอาฆาตไว้ เรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องใหญ่จะต้องชำระสาสาง
ถ้าน้องไม่รักเดี๋ยวพี่จะปั๊ม
เฮ้ย
ปั๊มปั๊มปั๊มพี่พูดจริงพี่ไม่ได้อำแต่จุดน้ำรักบ้าดำนะ
ปั๊ม อุ้ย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  ไอ้บ้า
อะไรเนี่ย
บ้าไงเนี่ย
จะซ้ำรอยเขาไง
นี่ถ้ากูไม่หยุดมึงก็คงไม่ห้ามใช่ไหมเนี่ย
ก็อยากฟังให้จบอะ
ไอ้เจ๊ผายหันมายังตาลอยอยู่เลย
<laughs>
มึงนอนน้อยเหรอวะ
กำลังเพลินไง
เออเล่นก็เล่นน้อยไอเวรกูเล่นเยอะกว่ามึงอีก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออภัยคุณละชื่ออะไรตอบที
ไม่รู้จัก
มอบเพลงคู่ให้เลย
เป็นใครมาจากไหนอะไอ้เจ๊หมายอยู่ดี
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไร
เออ เออ
ถามแค่นี้
ไม่ได้กูไม่รู้จักมึงอะมึงมายังไงเลยไอ้เจ๊หมายอยู่ดีๆมาทักกูได้อะเอา
เออ อ้าว
ขออภัยมึงเป็นอะไรบอกที
ยังไงวะเนี่ย
กูบอกกูไม่รู้จักมึง
อ้าวไอ้หนู
เพิ่งนึกออก
โอ้โห
นั่น
ใช่ไหมอีเหี้ย
ไอ้หาถีบป้าสงายยังเอามันยังไง
แหมตอนแรกร้องเคิร์ฟไปกับกูเชียว
เออ
มึงสองคนไปอยู่ด้วยกันเลยนะ
ทำไม
ไอ้เหี้ยสองคนมึงนี่เริ่มจะ089แล้ว
ทำไมอ่ะ
อะไร
อะไร
เบลอ
แม่
อ๋อ089ดีเบอร์นะ
แหมนะ
เออไม่เข้าเรื่องเข้าราวเลยนะมึงเนี่ยฮะ
ไปถีบเขาทำไมนะ
ไม่ได้แล้วไงละเพลงเกี้ยวอะฮะ
เออ ไป ถีบป้าเขาได้เออ
ก็กูไม่ได้อะสิ
อันนู้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้
เออ
ได้อย่างเดียวหวยเลขนู้นเลขนี้
อ๋อได้เลขไง
ไอ้หมายพูดถูกซะด้วย
บาหวยเออ
มึงนี่บ้าหวยจัง
สิ
ของ
นะเนี่ยฮะ
ทำไมอะ
เออ
มาคุยกันตรงนี้ก่อน
เออ
ทำไม
เราต้องร้องเพลงเกี้ยวกันไง
เออ
เออ
จำไม่ได้ไงงั้นเอาเพลงนี้ดีกว่า
เพลงอะไร
หนุ่มน้ำเข้าสาวน้ำออก
เฮ้ย ไม่ใช่หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
เออ
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ชะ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 เฮ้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 
ชะอ่ะ
เฮ้
อ่ะอ่ะ
อารมณ์นาข้าวสาวนาเกลืออ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
บ้านของพี่ทำนาและทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ชาชะฮะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เอ๊ะอ้าว เอาสิ
เน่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 มึงเข้าใจคำว่าเพลงคู่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูร้องแล้วมึงไม่ต่อแล้วเต้นทำเฮียอะไรนะ
เอ้าก็มึงไม่บอกกูกูจะรู้เรื่องไหมเล่า
แล้วคนอื่นเขาเต้นเขาไม่เป็นไร มึงยิ่งเต้นยิ่งเหม็นยังไงไม่รู้ มึงก็ร้องต่อสิ
ต่อยไง
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือและซื้อข้าวกิน
อ๋อเออ
โอเค
โอเค
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ชะเฮ้เฮ้เฮ้
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือแล้วซื้อข้าวกิน
เออ เฮ้เฮ้เฮ้ ชะ
บ้านของพี่อยู่ตะพานหิ
อ๋ออยู่ไม่ไกลเลยเว้ยเออ60
น
โล
น้องก็ทำนาเกลือ
เออเออเออ
ขายเกลือ
อ้าว
แล้วซื้อข้าวกิน
ถ้าพี่จะไปขอพอจะว่าหรือเปล่า
จ้าจ้า เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
น้องก็ทำนะ
ไอ้หนูอย่าทำป้าลูกเดี๋ยวเบาหวานขึ้น เอาซะหัวหลุดเลย
หัวกระเด็นเลยกู
ตายซะมึงอะ
อ่ะดู
แดกแต่เกลือเอาให้เป็นไตไปมึงอะ
อ้าวไม่เกี่ยวแล้ว
กินเค็มเยอะโรคไตฮะ
ไม่เอาละอีนี่เล่นไม่ลงสักทีวะ
ไม่กล้าทำนาเกลือเลย
โหดร้ายมากเลย เอาแบบนี้ไหม
ไม่เอา
วันดี
จ๋า
เขาหน้าเขาหลัง อย่าเดินมาเพียงลำพังแบบนี้ รู้ไหมว่าพี่วิเชียรเป็นห่วง
รู้จ้ะ วันดีก็ไม่คิดว่าพี่เชิญจะกล้าทำขนาดนี้
คนอย่างไอ้เชิญไว้ใจไม่ได้ น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นซ้ำพราน ที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุรา ต้อง ตาติดตรึง ตากลมเมวกลึง คิดถึงแต่ตา วันวาน
หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวซ่านหวานกิริยา หวานที่ตาแสนหวานซาบซึ้งสวงมานช่างหวาน จับใจ
สวรรค์ คงส่ง ลงมาให้เจอ
หรือ ว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้
เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้า ลงมาจากไหน
แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตา ผู้นั้น
ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า
ปากหวาน
แข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพางไว้วัน
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตร รวม ขัน
ลูกคอช่วยกัน
คงมี สักวัน
จะ
มาจ้อง
มาจ้อง
มองตา
มอง
และแล้วเขาก็ได้เสียกัน
อ้าว
แต่เรา
ทำไม
ได้กันไม่ลงหรอก
ทำไมล่ะยกชุ่ม
เอิงเงชาเอิงเอย
งานพระประจำปีครับ
ถ้ายกชุมคือชื่อฉัน
เออ ชา
คนรู้จักกันละทั้งไกลไกล
ชา เออ
เป็นทายกดูแลวัด
ชา
เป็นพุทธบริษัทอย่างโปร่งใส
ชับ
ยามว่างสร้างวัดวา ทั้งโบสถ์ทั้งศาลาตั้งเรียงรายวันนี้เป็นงานละประจำปีจัดกันละทุกๆปีจัดกันเลยไป
เอิง
เรื่อยไป
เอิงเอิงเออชาเอิงเอย
ชาเอิง
ส่วนฉันก็กำนันเชิดตอนนี้ได้บรรเจิดขอเปิดใจ
เอออ้าว
อดีตเป็นโจรเคยปล้นจีหาปล้นมาหลายที่ทั่วประเทศไทย
เหรอ อย่างงั้น
ติดคุกมาตั้ง5 ปี
อ๋อ
อยู่คุกที่โลกนี้ไม่เคยไปไหน
อ๋อ
จึงกลับตัวแล้วว่ากลับตนก็เขาเรียกว่าเป็นโจรละที่กลับใจ
เออ
ติดอยู่กี่ปีที่นี่นะคดีที่ขายมาแล้วว่าใช่ไหม
ดีแล้ว อ๋อใช่ไหม
แม่รู้ดีไปหมด
เออ เออ
แม่รู้ดีไปหมด
ขาย ขายอะไรวะ
รู้ทั้งแมวตดหรือว่ามดตาย
แม่รู้หมดเลยเว้ย
หวัดดีครับกำนัน
เออ จ้า
ถามหน่อยว่าฉันเพิ่งมาใช่ไหม
อ้าว ก็มึงเพิ่งเดินมาเมื่อกี้นะ
ไอ้บ้า มึงถามตัวเองยังไงวะเนี่ย
วันนี้นะพี่น้อง
เอออ้าว
เป็นงานปิดทองทำบุญใหญ่
ใช่แล้ว
ยอด
ทำบุญและจะได้บุญคอยที่เกื้อหนุนกันต่อไป
จ้า เออ จ้า เออ เอออ่า
อีกคนนี้มาช่วยกันร้องหน่อย
คนไหนวะอ๋อ
จะไปยืนหน้ามอยอยู่ก็ทำไม
อ่ะลองสักหน่อยดิอ่ะ
ร้องสิ
อ้าวลองสิเออเอาลอง
ร้องทีอ้าว น้องเป็นกะหรี่ร้องคนสุดท้าย
เฮ้ยไม่ใช่
กำนันไม่ใช่
ไอ้ห่าเขาเลิกแล้ว
มีอะไรแล้วก็เชิญร้องแล้วเธอจะเอ่ยทำนองกันว่าตอนไหน
อ่า ใช่ เอออ้าว
กูไม่ใช่เป็นกะหรี่ฟังดูให้ดีให้ชัดไว้
อ้าว อ๋อ
อ๋อไม่ได้เป็นกะหรี่
ไม่ได้ไม่ได้
แค่โสเพณีอ๋อเข้าใจ
ไม่เหมือนกันเลยไอ้บ้า
เข้าใจแล้วก็เข้าใจ
เออ โอเคให้กับ
แล้วมายืนด
เออ
ยืนดีๆแล้วก็ร้องอีกทีแล้วก็ร้องไป
ดี เออ เอออ้าว
เนี่ย เดี๋ยวร้องได้หยุดได้หยุดได้ร้องเดี๋ยวก็สะดุดหงายท้องเดี๋ยวก็กินไก่
เออ อ้าวไม่ใช่เด็กก็จะกินไก่กินไก่
กินไก่หรือว่ากินไก่ อ๋อเขาเป็นคนแล้วไม่ใช่หมาถ้าหงายท้องลงมามันถึงจะกินไก่
เออไม่ใช่ลูกหมาเนี่ย
นะก็วันนี้เพลงฉ่อยของเราก็จบไปที่เรียบร้อย
เฮ้ยทำเนี่ย
ไอ้พวง
ห่วงไหนแล้วมึงจะบ้าไงหรอ
ไม่ใช่ลุงโย่ง
อย่าไอ้เหี้ยกูดูทุกคืนนะกูอะ
เออเอา
ลองซิและไอ้คนนี้ ร้องกี่ทีแล้วก็ร้องได้
ยังไม่จบเลย เอออ้าว
มาทุกท่านมากันพี่ เป็นประเพณีของคนไทย
เอออ้าว
จ้า
ช่วยงานวัดงานวา มาช่วยงานวัดงานวา
เออ เออ
พวกเราศรัทธาประเพณีคนไทย
เอออ้าว
จัดกัน
ใช่อ่ะ
ละทุกปี
ฮะ อ่ะ
จัดกันละแบบนี้ก็อยู่รำไป
ใช่ เออ อ่ะถูกต้อง
ใช่
วันนี้วันดีเอ้าเปิดละพิธีแล้วกันได้เอชาเอชา
เอชาชา
ชา ชาชาหน่อยพึ่
ชาชา
ฮะหน่อยอะไรเนี่ย
ง
มายังไงอะ
อะไรแน่เนี่ย
หน่อยพึ่ง
มึง
มายังไงอะ
อะไรแน่เนี่ย
หน่อยพึ่ง
มึงจะบ้าไม่น้อยพึ่งยังไงเล่า
ฮะ
ไหนไหนวันนี้ก็เป็นวันดี
ถูกต้อง
เออ
กราบเท้าลุงกำนันทักทาย
โอ้โห เท้าอยู่นี่
เอ๊ะ
เออ
งานนี้งานก่อเจดีย์ทรายบ้านเรา
ใช่
แล้วทำไมไม่เห็นมีลิเกเลยแกอะฮะ
เอ๊ะ ก็ลิเก
งบน้อยงบน้อยปีนี้
อย่าให้รู้นะ
เขาว่า ทำไมอ่ะ
วัดครึ่งหนึ่งและกำนันครึ่งหนึ่ง
<laughs> ไม่มี
ครึ่งหนึ่งเนี่ย
บริสุทธิ์ใจไม่เคยทำแบบนั้น
แน่ใจนะถ้าปีหน้าจะหานะเอาคณะสวายอะ
เออ
เฮ้ยสวาย
เออชอบโกงเขาเล่นดี ไอ้โกงตัวนั้นไอ้อะไรวะไอ้นี่ไง
อะไร
ไอ้ก๊อปกูเกิลน่ะ
อ้าว นึกว่าไอเบียร์
กูก็ชอบตลกเหมือนกัน
เออดีกูก็ชอบ
ไอ้
ตลกจริงจังตลกจริงจัง
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เจ้านายอะ
อ้าว
เล่นดีกว่ามึงอีก
เอาเป็นว่าไม่ต้องหาลิเก เอาสติงไป
เอาท่าน
เออ
อ้าวไหนๆก็เป็นงานเปิดงานแล้วอ้าวแม่ไปไหนไปเยี่ยวงั้นน่ะ
ไอ้
ไปยุ่งอะไรกับแม่เขาหรอ
มึงก็จะไปทักเขาทำไมล่ะไอ้บ้า
เนี่ยกินเบียร์แล้วมันจะเยี่ยวถี่อย่างนี้เนี่ย
รู้อีกอะ
เขาถาม
อ้าวเชิญกำนันกล่าวเปิดงาน
เปิดงานเปิดงาน
เอาไหนๆมากันแล้วนะครับในวันนี้เป็นงานก่อเจดีย์ทรายก็ขอให้เข้ามาร่วมสนุกสนานกันอย่าให้มีเรื่องมีราวถ้าใครมีเรื่องมีราวนี่
เออ
ปรับ 300,000 นะครับ
โอ้โ
เออ
จ่ายเองด้วย
ห
โอ้โห
อย่าให้งานเสีย
ทุกทีเขาปรับ 30,000 ปรับ
เออ
300,000 นี่กำนันร้อนเงินหรือเปล่า
เอ๊ะก็งาน3 คืน
อ๋อ
จัด3 คืน
อ้าวในเมื่อกล่าวพิธีแล้ว
เออ
เอ้าเฮ้ยจุดพูดมีพูดมาไหม
ขอเสียงปรบมือให้พ่อกำนันหน่อย
เปิดงานแล้ว
โอเค
จุดพูดดิ
จุดพลุ
จุดพลุนะ
มีไหมล่ะ
ไม่มีพลุไม่มีพลุ
เอาเหรอ
ใช้
กำนันมีอะไรมาอ๋อเดี๋ยวผมยิงปืนให้
ยิงเปิดงาน
โอเค
อ้าวขอเสียงปรบมือให้พ่อกำนันหน่อย
เปิดงานเปิดงาน
เฮ้ย ไอ้ที่ผาย ยิงขึ้นฟ้าดิ
จะรู้ไงปืนมันลั่นเนี่ย
ไอ้ห่า
มึงยิงหัวกู
อุ้ยอ้าวปืนลั่นซะเลยไม่ทันยิงเลย
ดีนะคงกระพัน คืนไป
โอ้ย หายไปยิงจังเลย
อ้าวเริ่มก่อเจดีย์ไซน์
มา
มหีโล
มโหรี
แยกย้ายกันนะทำบุญทำกุศลกันเป็นงานบุญที่เราจัดกันทุกปี
เห็นแบบนี้แล้วมีความ
ไอ้นี่ใครนะฮะ
นานทีกำนัน
สาวงานวัด
ไปเลย
ประจำปี
มาตรงแม่นี่มาลูกมา
เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะมึงเนี่ยฮะ
เทพ
นิสัยล้านเหมือนใครเนี่ย
<laughs> มันพูดถึงใคร
ใครเป็นผัวมึงเนี่ยอับอายไปหา
<laughs> ใครวะ ไอ้เชิญเห็นเขาไม่ชอบไปต่อยหน้าวิเชียร
ไอ้หนู
ตามงานพระเจดีย์ทราย
ทำอะไรอะลูก
ไอ้เชิญดูงานด้วยลูก
เฮ้ย
มีเรื่องว่ามีเรื่องว่าเฮ้ย ไอ้เชียรถือเป็นลูกชายกำนันเชิด ไม่พอใจที่เห็นบันดีนั่งจูจีกับวิเชียร
ทำไมล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มึงยังไงอะกูล่ะ
ห้ามไปก่อนห้ามไปก่อน งานวัดงานวา ไม่เอา
แล้วมึงจะเอาแบบ
โอ้ยกูบอกให้ใจเย็นก่อน
ใจเย็นครับใจเย็น
แล้วมึงจะเอาอะกูไหมล่ะ
พ่อมึงโอ้ย
โอ้โหผู้ชาย
ไอ้หนูใจเย็นๆลูก
มึงกับกูเนี่ยมา
ผู้ชายเอาใจเย็นใจเย็นห้ามไปก่อนอย่ามีเรื่องมีราวกัน
เอ้า
เฮ้ย
พี่กำนัน
เดี๋ยว ช่วยกำนันช่วยกำนันก่อน
ช่วย
เอาจิบหายกำนันหงายท้องไปแล้วเอาเฮ้ย กำนันแล้ว โอ้ยตายแล้วช่วยกันยังไงเนี่ย
เอา
โอ้โห
เอา
มึงแน่จริงอะมึงทำเพื่อนกูไหมวะ เอาบ้าเอาบ้ามึงเอาบ้า
เอาดิ มามาละ
ไอ้หนูจะเป็นจะ
ได้หมดแล้วกูอะ
แน่จริง
มัน
เอากูไหม
ผู้ชายมีเรื่องและใจร้อน
อย่าลูกอย่าลูกอย่า
ชอบเล่นอาวุธ
มีเรื่องมีราวกันลูก
อันตรายต่อชีวิต
นี่มึงชนะกล้ามารบหลู่เฮ้ย แฟนกูมึงรู้ไหมเล่า
นั่นน่ะ
มึงทำอย่างนี้เหมือนมึงงี่เง่า ตัดให้หน้าเต้าโตตัน
มาต่อยหน้า ไล่หานี่ มึงทำไม่ดีนะดู
เหรอ
ไอตัวปัญหา ไอ้หน้ารู้
มึงว่าใครนะฮะ
โอ้โห
เก่ง
กูบอกให้หยุดก่อน
เก่งเหรอเก่งเหรอ
อุ้ย
โอ้โหวุ่นวายหมด
หายอะไรโดนหัวกูตั้งหนาวเนี่ย
ใจคิดข่มขู่ฆ่าทัน
มึงฟังกูไว้นะไอเด็กวัดมึงมันอ่อนหัดอย่าหือ เดี๋ยวแทงไม่ดำถ้าทำดึงดื้อกล้าทำ
โอ๊ย
เฮ้ยใครทำวะเฮ้ยใครวะใครวะใครวะโอ้โห
เฮ้ย ใครทำกำนันครับ
ใครคว้างมาเนี่ย
ไอ้ห่าเอ้ย ไม่ทำกำนันกูยังไงวะ
หายดิ
โอ้โหไม่ให้เกียรติกำนันเลย
กำนัน โหเหงื่ออะไร
โอ๊ย
โอ้โหแม่มึงดูถูกกำนันตำแหน่งกำนันไม่มีความหมายกันวะ
หายเอ้ย
เดี๋ยวแทงไม่ดำถ้าทำดึงดื้อกล้าทำเสียชื่อหน้าทัน
นี่มึงมาย้ำมาย้ำมาเหยียดพูดจา สีเสียดด่าใส
ห้ามลูกไว้พี่
ต่อหน้าผู้หญิง ทำให้ยิ่งใหญ่
เฮียได้ไหม
มาสาธยายเย้ยยัน
ไอเด็กกำพร้าห่มผ้าพีทำมึงมันลูกอีร้องเอง
ไอ้ลูกเฮียลูกตะกวด
โอ๊ย
นั่น
อย่าทำอวดเก่ง วันนี้ใครจะเด้งใครดัน
เป็นเฮีย
นี่ถ้ามึงเก่งนักแล้วว่าเก่งหนาแน่จริงก็มาฟันหน้าพ่อกำนัน
อ้าว
ไอ้ชิบหายกูพ่อเฮ้ย
มึงยังไงครับ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เกิดเรื่องวุ่นวายในงานวัด
เชิญลูก
เฮ้ย
เชิญใจเย็นๆลูกนะ
จำไม่ได้เชิญ
งานวัดกำลังอลเวงวุ่นวาย
ไอ้แชมป์พาน้องกลับบ้านไป
ไปบ้านกับแม่ลูกไป
เดี๋ยวโดนนะลูกแกนะโดนนะโดน
โอ้โหวุ่นวายไปหมดแล้วทีนี้กูไม่ต้องจ่าย300,000เลยนะเนี่ย
เขาบอกงานไม่เป็นงานแล้วตอนเนี้ย
เอางี้เดี๋ยวกำนันจะเคลียร์เองนะ
เอาดีดีดี
ใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้300,000เอาไว้ไปปรับปีหน้าดีกว่าไป
ได้ ไป
โอเคแยกย้าย
เมื่องานไม่เป็นงานต่อไปก็ให้ยกเลิกงานวัดประจำปีสัก
ถามหน่อยไอ้วิเชียรมันดีกับพี่ยังไง พี่มีให้ทุกอย่าง เอางี้ดีกว่าวันเจีย ไปอยู่กับพี่ดีกว่าจะสบายไปยังไงก็ไปไปอยู่กับพี่
ไม่รอช้าฉุดวันดีเอาไป
ไป
เฮ้ย
ทำเมียเสีย
ไอ้เชิญ ลูกผู้ชายเขาไม่ทำแบบนี้กันหรอกเว้ย มึงมาฉุดผู้หญิงไปแบบนี้ได้ยังไง มึงทำแบบนี้ กูรับไม่ได้ กูขอขัดขวางกันแล้วกัน
มึงกล้า มึงหมารอบกัดอย่างงี้วะ
โอ้โห ไอ้นี่เก่งทีเผลอ
ไอ้ห่า
วางตัวไว้นะวันดี
ก็ได้สิวะ ถ้าอยากลองก็เจอกัน
มา
มีดมา
โน่นมีดมาอยู่ที่มันแล้วขอมัน
อ้าว
กูต่อให้มึงมือเปล่าเพื่อนกูมีมีดไปสู้มาเลย
ทำไมอ่ะ
มึงบ้าเปล่า
อ้าว บ้าไง
ไอ้วิเชียรต่อให้มันมือเปล่า
มา
มึงต่อยังไงวะมือเปล่า เกิดการต่อสู้
เฮ้ย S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  A
เอ้ย
ไอ้
ไหวไหมไหวไหมลูกพี่เอาต่อ
โอ้โห ไอ้เชิญแย่แล้ว โอ้โห โอ้โหเอาเตะไอ้ผอมโอ้โหแม่งอ้วนตลอดกินข้าวต้มหมด
เพราะฉะนั้นแล้วจงหลาบจงจำรีบหนีไปก่อนที่จะโดนตีนอีกไป
ไปเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สร้างความอับอายไม่น้อยให้กับไอ้เชิญลูกกำนันเชิด พร้อมด้วยลูกน้องโอ้โหเดินไม่ไหวแล้วมึงจะเก่งอีกนะ
วันดี เราจะทำยังไงกันดี
พี่วิเชียร ดูแล้วอะตอนนี้พี่เชิญคงไม่ยอมเลิกลาแน่ๆพี่แช่มเอายังไงดีอะ
มีวิธีเดียว
วิธีไหนเพื่อน
โอ้ช่วยกูหายใจก่อน วันดีกับมึงต้องเป็นฝั่งเป็นฝาต้องอยู่กินฉันผัวเมียกันซะเรียบร้อย
หมายความว่า
จริงด้วย
มึงต้องไปขอน้องกู
พี่ไปสู่ข
ต้องไปขอ
อกับพ่อนะ
แต่จะไปขอยังไงล่ะเพื่อนเงินทองกูก็ไม่มี
เรื่องเงินเรื่อง อะไรเขาเรียกอะไรนายหน้าหรืออะไร
เท่าแก่
โอเค
เอ้ยนายหน้าเนี่ยมันที่ดินนี่หว่าจ้ะ
เท่าแก่ก็ไม่มี
เดี๋ยวกูจะไปหาเท่าแก่ให้มึงเพราะฉะนั้นแล้วมึงล่วงหน้าไปที่บ้านกูก่อนเดี๋ยวกูตามไปสมทบทีหลัง
ขอบใจมากนะเพื่อน แล้วเจอกันนะวันดี
วันดีจะรอพี่นะ
ทั้งสองนั้น มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว ขืนปล่อยอย่างนี้ไอ้เชิญก็คงไม่ปล่อยเพราะแค้นหนัก
เฮ้ย หายเครียดไปหมด ดูมันทำ
งานวัดก็พังกำนันก็เสียหน้าไม่น้อย
ดูมันทำสิดูมันทำ เฮ้ย
โอ้ย
ดูมันนั่นสิ
พ่อ
ฮะ
พี่ใจเย็นๆก่อนสิ
ดูลูกยังไง
พี่จะโวยวายอะไรนักหนาก็เรื่องมันแล้วไปแล้ว
ก็ดูที่เสียงานไม่เงินก็ไม่ได้เนี่ย
ใช่แล้ว
ฉันก็รู้ว่ามันเสียงานพี่เนี่ยไปถึงกำนันเป็นถึงพ่อบ้านพี่ก็จัดเอาใหม่สิจะคิดอะไรเยอะแยะแล้วนั่นมันลูกเราเราจะโวยวายไปให้มันได้อะไรแล้วพี่
เอามาแล้วเหรอไอ้ตัวดีมึงก็
เดี๋ยว เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไรนะพ่อ
หายมึงคนเดียวเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงโดนได้งานกูเนี่ยฮะกูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
แกเอาหน้าไว้ที่ไหนก็ไว้แต่แกแล้วกัน
โอ้ย
พูดนี้
เชิดเอ้ย
เดี๋ยวนะพ่อแกไปถึงกำนันเนี่ยงานมันพังเนี่ยมันเลือกยิบจอยก็สร้างขึ้นใหม่เต้
ไอ้หนูมึงเงียบก่อนลูกมึงเงียบก่อน
โอ้
หายนี่
พ่อมึงกำลังโมโหเดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตกันแล้วมาพี่มานั่งคุยกันดีๆมา
ไม่เข้าใจเลยว่ะ
ไม่อยากเห็นหน้ามันเลยเนี่ย
เออ นี่พี่
ทำไม
ฉันว่านะเรื่องเนี้ยต้นเหตุมันมาจากเรื่องผู้หญิง ถ้าพี่เนี่ยไปขอผู้หญิงให้กับลูกเรามันก็น่าจะจบเรื่องนะพี่นะ
โอ้โห
แม่ก็รู้ใจ
ไปขอผู้หญิงให้มันคิดหรือว่ามันจะจบง่ายๆเนี่ย
เดี๋ยวฉันถามลูกฉันก่อนไอ้หนู
แต่แม่
ถ้าไอ้หนูได้นางวันดีมันเป็นเมียเนี่ยหนูจะเลิกเกเรไหมเนี่ยลูกฮะ
จริงปะน่ะ
เอ้าแม่พูดจริงๆลูก
ลูกจะเป็นคนดีเลยครับแม่
โอ้ยลูกรักของแม่
ครับแม่
ลูกอยากได้อะไรมีที่ไหนแล้วแม่จะไม่หาให้
จริงเหรอขอบคุณครับ
เดี๋ยวแม่จัดการพ่อมึงเอง
ได้เลยแม่
พ่อมึง
เอาไง
ก้าวยังไงแล้วก้าวอย่างที่ฉันพูดนี่แหละไปขอหนูวันดีให้กับเจ้าเชิญมันเรื่องมันก็จะได้จบไง
แน่ใจนะว่ามันจะเลิกเกเรได้อะ
ฉันแน่ใจฉันเป็นแม่เลี้ยงลูกฉันมาฉันต้องรู้สิว่าลูกฉันต้องการอะไรนิสัยยังไง
อ้าวได้ถ้ามันอยากได้เมียแล้วก็เดี๋ยวกูจะขอให้แต่มึงจำไว้นะถ้าเกเรอีกเมื่อไหร่แล้วก็มึงตัดพ่อตัดลูกกับกู
ได้เลยพ่อ
ไป
ดี
เมื่อเห็นพ้องต้องกัน
มึงก็จะได้สมหวังไกวิเชียนมันอย่างที่ใจมึงต้องการไปลูก